โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราได้กด rank มากับลุงศิลานะครับ แล้วก็ฟอเรนอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยนะครับ ว่าลุงศิลาหายไปไหนเห็นพี่ไม่เอามาออกคลิปบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่นกับลุงศิลานะครับ ให้ทุกคนหายคิดถึงกันเนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูนะว่าหายไปนานเนี่ยลุงศิลาจะฝีมือโหดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยนะครับ ใครที่สนใจเติมคูปอง อาร์ โอ วี ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund ต้องเพจ Gastopup การันตีด้วยยอดผู้ใช้กว่า ห้าหมื่น คน และเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้อง ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นที่ ไลน์ และแฟนเพจ Gastopup คิดจะเติมเกมคิดถึง Gastopup ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเต็มเนี่ย ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เกมนี้ก็เป็นการกดตี้ห้าคนนะครับ ใน rank ประมาณ Supreme เจ็ดสิบ ดาวนะครับผม rank ประมาณนี้เนี่ยมีแต่คนเก่งๆนะครับ ถ้ากดตี้ห้าเนาะยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ตึงทุกเกมนะทุกคน มันจะหาห้องยากนะครับช่วงกลางคืนเนาะ บางทีก็กดเจอตี้เดิม สองสาม เกมเลยนะครับ ก็ผัดกันแก้มือเนาะ เกมนี้เนี่ยชนเลนกับทอนนะครับ ซึ่งตัวของยอนเนี่ยมันกดเลนทอนได้นะครับ ในช่วงต้นเกมเนาะ น้อยตัวนะครับที่ยอนเนี่ยจะกดได้เนาะ เลนบนลุงศิลาชนเลนกับลูกนะครับ เฮ้ย เอาเรื่องจัดเลยนะ นี่ลุงเขาจะ first blood ทุกคลิปเลยหรือเปล่าเนี่ย ถึงลุงเขาไม่ค่อยได้ on นะครับ แต่ฝีมือนี่แบบเก่งเหมือนเดิมเลยนะ เห็นแบบออกคลิปผมทีไรนี่ลุงเขา first blood ให้ตลอดเลยนะครับเนี่ย เกมนี้เราก็เล่นชิวๆได้เลยนะครับ มีคนแบกเราแล้วเนาะ โยนได้เต็มที่นะ รอเล่นรอเล่น เฟอร์เรนเขาฟาร์มจบแล้วอะ่ะ เฮ้ย ล็อกซี่จะตายนะ เฟอร์เรนมาปิดหน่อย ยืนรอให้เฟอร์เรนนะครับ มามามา เข้าเลยเข้าเลย สวย เอาผมได้นะ มาดิ โอ้ย เฟอร์เรนตาย สวยนี่เป็นไง Feel the Sun นะ ไม่เมื่อกี้ทอนเขาไม่น่ารอดนะ โอ้โห ซิลปิด ต้องแลกแล้วครับช็อตนี้ ได้ไหม เออ ยังได้นะ triple kill ถือว่าเกมนี้เนี่ยเปิดมาได้ดีนะ ผมได้ kill ไปแล้วสามตัวในช่วงสองนาทีนะครับ มี buff แดง buff ฟ้าใช้ด้วยนะ จริงๆเนี่ยไม่น่าได้หรอกนะครับ แต่ว่า ulti ผมเนี่ยมันยิงให้เนาะ buff ฟ้า buff แดงก็แบบกลับมาหาผมไง เราก็ฟาร์มชิวๆนะครับทุกคน เออแล้วก็อีกอย่างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากดมากับน้อง Gentle Blade เนาะที่ออกคลิปผมในการเดินเกมอันดับหนึ่งนะครับเฟอร์เรนป่าเนาะซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่ามีคลิปเฟอร์เรน offlane แน่นอนนะครับ รอกันอีกนิดนึงนะ ก็จะได้เห็นคลิปเฟอร์เรนอันดับหนึ่งในตำแหน่งของ offlane นั่นเองนะครับ ก็ spoil ไว้ล่วงหน้าเลยเนาะทุกคนก็รอรับชมได้เลยนะครับ เรื่องฝีมือของน้องเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ โคตรโหดเลยนะทุกคน เดี๋ยวดูการรำเกมนี้ก่อนก็ได้ครับ ดูคร่าวๆเนาะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยน้องเขาเล่นป่าเนาะ เราก็อยู่กับทอนก่อนนะครับ อยู่เคลียร์ creep เนาะ ให้เขาไปบวกกันแหละ กดกับตี้เม็ดเนี่ยอะไรมันก็เล่นง่ายนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวที่ทุกคนหยิบมาเนี่ยเป็นตัวที่ตัวเองถนัดแล้วก็ชำนาญนะครับ เรื่องประสบการณ์แล้วก็ฝีมืออะไรเนี่ยมันก็จะเยอะกว่าคนปกตินะ เลนบนเขาบวกกันบ่อยมากเลยนะเนี่ย เราก็เล่นอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ ไม่ต้องเดินไปไหนไกลเนาะ ถ้าเราทิ้งป้อมเนี่ย เราอาจจะโดนหลอยก็ได้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่สี่นาทีนะ ได้เป็นดาบคีมาในช่วงสามนาทีเกือบสี่นาทีเนี่ย ถือว่าได้ไวนะครับ เรารอของอีกสองชิ้นเนาะสลิสติงกับทารอนนะครับ ยอนมีของสามชิ้นเนี่ยก็ถือว่ายิงค่อนข้างแรงแล้วนะ อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะครับ ถ้าได้สามชิ้นนี้เร็วเมื่อไหร่เนี่ย ยอนมันจะมีประโยชน์มากเท่านั้นนะครับ เฮ้ย ได้วันเดอร์เนี่ย วันเดอร์ฟิกแล้ว โหวันเดอร์มี ulti อะ เมื่อกี้ก็จับสวยนะ แต่ว่ามัน damage ผมยังปิดไม่ได้ไง ผมก็รอยิง passive ไปเรื่อยๆนะทุกคน ยิงตอดป้อม ยิงตอดฮีโร่นะครับ ถ้าตีธรรมดาเนี่ย แล้วแบบยอนติด passive ยอนจะเป็น carry ที่ตีไกลที่สุดในเกมเลยนะครับผม แบบตีปกตินะ ไม่ได้ใช้ skill อะไรนะครับ โอเค ได้ล่างแล้ว เดี๋ยว warp กลับแล้วก็บอกลุงสลับเลนเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องไปเอาบนต่อเนาะ เคลียร์อีก wave หนึ่งก่อน เอาให้คุ้มนะครับ เปลี่ยนเลนทั้งที โอเคโอ้ยล็อกซี่ไปโดนอะไรมาเนี่ย เกือบตายแล้วน่ะ โอเค บอกลุงสลับเลยนะครับ ป่าเราไปดักตัวเดินผ่านนะครับ เจอลูก ไหนชม step การลำหน่อยสิ ลำเกตสี่ อุ้ยดอกว่าวว่ะ ได้ไหม ยังได้นะครับ น่าจะแลกแหละ เพราะว่าซิลเขาปิดเนาะ สเต็ปการลำประมาณนี้นะครับผม เลือดเต็มหลอดก็ขาป้อมนะ ทอนมาจับทอนนี่เพื่อน สวย อย่างนี้ได้แน่นอน โอ้แม่งปิดหลายตัวว่ะ ผมไม่รอดแล้วเนี่ย ต้องมอบนะครับ โลมเขาตายเหลือ carry ตัวเดียวข้างบนนะ น่าจะได้ป้อมนะครับ มีคนห่วงป้อมด้วย เฟอร์เรนผมจัดการให้เข้าไปลำเลยเรียบร้อยครับผม ได้บนด้วยนะ ให้ป้อมดีๆก็จบนะ จะได้ไม่ต้องเจ็บตัว เป็นคนห่วงป้อมไง ขอแดงได้ไหม โอเค ตอนนี้ก็ได้สลิสติงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกือบเจ็ดนาทีเนาะ ไอเทมชิ้นที่สองมาละ เอา dark ต่อเลยนะครับ ตายไวมาก ตอนนี้ป้อมหน้าเหลือแค่ป้อมกลางป้อมเดียวนะ ถ้าเล่นพร้อมกันเนี่ยผมว่ายังไงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมรูดป้อมให้ฟรีเลย ล็อกซี่มีฟิกหรือยังเอ่ย โห แต่ว่าเขาเคลียร์ไวมากเลยนะเนี่ย ยังไม่ทันรูดเลย ต้องรอล็อกซี่จับมาให้นะครับ เราก็เคลียร์คลิปเล่นๆก่อนเนาะ เอาหรือยังเอ่ย อีกเวฟก็ได้ เดี๋ยวไม่รวย โอ้แต่ว่าตอนนี้เงินผมอันดับหนึ่งเลยเนี่ย นี่ครับมุมสวยละ ได้ป้อมแล้วนะทุกคน ขู่จนอีกฝั่งต้องถอยอะ่ะ ยังไม่ทันบวกเลยเนี่ย ซิวตายเรียบร้อยแล้ว เพื่อนเราน่าจะไปเล่นล่างกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปยิงป้อมล่างก่อนนะ เพราะว่ามังกรม่วงมันยังไม่ตายเลย เล็งป้อมอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ ขอสักสองสามที ป้อมจะแตกแล้ว เฮ้ย ลูฟิกมา เอามาดิ ทีมผมเยอะนะ หนีไปไหนอ่ะ อย่างนี้ได้ป้อมฟรีแล้วเนี่ย ได้เป็นทารอนแล้วนะครับผม เกือบเก้านาทีได้เทมสามชิ้นเนี่ย ถือว่าได้ไวมากเลยนะครับ ปกติถ้าแบบเกม เอ่อ เงินเท่ากันหรือว่าโดนกดเนี่ย ของสามชิ้นเนี้ยจะได้ประมาณสิบนาทีนะครับ เงินผมตอนนี้ เจ็ดพัน นะครับ เงินอันดับหนึ่งของทีมเลยนะตอนนี้ เป็นเศรษฐีได้เลยนะครับเนี่ย ผมว่าป้อมนอกเนี่ยอีกฝั่งเขาไม่ค่อยอยากจะกันแล้วเท่าไหร่นะ น่าจะรอกันในทีเดียวเลยมั้ง อุ๊ย โอ้โห เจอทอนกระสุนฟ้าไป เกือบตุย เฮ้ย แต่ว่าเพื่อนบวกแล้วว่ะ ได้มาสองตัวนะ เฮ้ย เฟอร์เรนชิงป้อมไปในป้อมเลยเหรอนะ เกิน ลำยันในป้อม นี่แหละครับ สมก็เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ เราก็เป้าหมายอย่างเดียวคือป้อมนะครับ รอลูดป้อมอย่างเดียว ตอนนี้ก็เกือบสิบนาทีนะครับ ของผมก็ครบสามชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เวลาประมาณนี้แหละนะครับ เป็นเวลาของยอนเนาะ มี damage มี item นะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนตี dark ก่อนเนาะ ผมชอบตอนยอนมัน late game จริงๆอะ แล้วมันลูดแทงตายแบบ สองสาม ทีก็ตายแล้วนะครับ แต่กว่าจะ late game มันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ในช่วงต้นเกมและกลางเกมเนาะ ซึ่ง rank สูงๆเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ปล่อยให้ late เกินนะครับ เราก็ต้องแบบยื้อนะ ให้ทีมเราช่วยยื้อไว้ รอผมมีของเนี่ย บอกเลยว่าได้มันนะครับ spell ที่แนะนำในการเล่นนะ ผมมองว่า flicker เนี่ย คุ้มที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเล่นยอนใน rank สูงๆเนาะ เก็บไว้ flick พวกตัวล้วงนะครับ flick หนีอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็ต้องดูตำแหน่งให้ดีนะครับ อย่าไปยืนแหลมเกินนะ ไม่นั้นจะโดนล้วงได้นะ อันนี้ก็พื้นฐานของ carry เลยนะครับ หาตำแหน่งยืนยิงให้ดีนะ เฮ้ยลู flick มา เกือบตุย มาดี เป็นไงครับ เราต้องเล่นระยะนะ อย่างนี้ต้อง Feel the Sun หน่อยแล้วปะ จะตายแล้ว เรียบร้อย หลับคาป้อมเลย เจอสอนธนูเทพยอนนะ เหลือตัวอะไรอะเหลือทอนตัวเดียวนะ อย่ายืนใกล้กันเกินนะครับ เดี๋ยวโดนระเบิด เฟอร์เรนเอาให้ละ ไม่ต้องละ คือแบบเขาชิ่งป้อมไปแล้วก็ไปกระโดดใส่ตัวของทอนนะ แป๊บเดียวหายเลย จบได้หรือเปล่า ไม่น่าจบได้นะทุกคน อีกฝั่งเขาเกิดมาสี่ตัวเลยแล้วดูเลือดฝั่งผมดิ แต่ละคนนี่แบบสภาพล่อแร่มากเลยครับ ต้องกลับไปตั้งหลักก่อนเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้บาแลกมาสองทางนะครับ เหลือเลนล่างป้อมเดียว เอามังกรก่อนก็ได้นะ เขาไม่น่าดันมาลึกหรอก เราก็ไม่ต้องกลับบ้านนะครับ มีทารอนอยู่ รูดแป๊บเดียวเลือดก็เต็มแล้วนะ เดี๋ยวรอเพื่อนกลับไปรีเลือดก่อนนะครับ ถ้าออไฟนี้ชนะน่าจะได้จบบ้านเลยแหละ ลุงไม่กดอีโมจิทักทายหน่อยหรอ ส่วนมากลุงเขาจะเป็นคนเล่นอย่างเดียวนะครับ ไม่เคยเห็นแกกดอีโมจิเหมือนกันนะ น่าจะไม่ได้เซตไว้แหละ ขอป้อมล่างอีกป้อมเดียวเท่านั้นนะครับ เรียกเพื่อนรวมเลย คีปมาแล้ว ตอนนี้ก็สิบสองนาทีแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วง late game แล้วเนาะ เดี๋ยวให้ล็อกซี่ฟิกจับมาก็ได้นะครับผมจะรอลูดตัวที่ล็อกซี่จับมานะ จับตัวอะไรก็ลูดตัวนั้นแหละ คีบเข้าแล้ว เล่นไหม ฟิกจับแล้วจับอะไรมาเฮ้ยจับทอนั่นน่ะ มาดี ลูดฟรี เฟอร์เรนลำยับ เอาจัดเลยนะครับผมไม่มีใครตายสักคน เนี่ยผมถึงบอกไงว่าแบบ late game เนี่ยยอนมันเล่นสนุกมากนะครับถ้าของถึงนะ เมื่อกี้คิดว่าจะไม่ได้นะทุกคน ล็อกซี่ฟิกจับตัวสำคัญของอีกฝั่งมาพอดีเลย ไม่ต้องรอคีปแล้วลูดฟรีไปเลย สวยครับผม เรียบร้อยครับเกมนี้ เล่นชิลมากนะทุกคน อยากเจอแบบทีมอย่างนี้สัก สิบยี่สิบ เกมนะครับ เกมนี้ได้ เอ็ม หรือเปล่า อันดับสองนะเฟอร์เรนแน่เลย นี่ไง ให้น้องเขาไปเถอะนะน้องเขาลำโหดมาก เรียบร้อยครับผม โอ้เกมนี้ลุงศิลาที่ห้าเลยนะไม่เป็นไร ผัดกันแบกนะครับลุงแบกผมมาหลายเกมละขอแบกลุงบ้าง ครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ